หนึ่งหนึ่งไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอากูบอกอย่าเพิ่ง เฮ้ยเอาเอาละไอ้ยิงกูเอาไอ้เหี้ย กูบอกอย่าเพิ่ง เฮ้ยกูตาย กูบอกมึงว่าไง
อายุเคพี่อายุเคไม่ใช่ผมพี่
ไอโอเค
ไอ้หมาเก็ตแม่กูบอกมึงว่าอย่าเพิ่งมึงจะเอาให้กู
อยากหนึ่งถึงหนึ่งครับ
เอากูรอบต่อไหม
ไอ ดีห้า
เฮ้ย
ฮะ
แสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเก้ารหัสหนึ่งหนึ่งสี่เก้าศูนย์ชนะ
อุ้ย นอกจอเลยว่ะ อุ้ย อุ้ย
ยังไม่ได้
เฮ้ยลิงจ่อไอ้เหี้ยลิงจ่อเฮ้ยเอาหัวไม่น็อกเอา กูยิงเข้าหัวไม่น็อกอะไรอ่ะเอาเอาเอา
เข้าหัวพี่เข้าหัวผมยิงเข้าหัวเนี่ยพี่ ผมยิงเข้าหัวพี่
เข้าข้างเราเยอะ
พี่ต่อล้ามผมยิงเข้าหัวพี่
เจอไอโอเค
ไอ้เหี้ยนี่ไม่แหกตาดูเลยกูนึ่งนึ่งอยู่ไอ้หมาเย็ดแม่เข้าหัวมันพ่อมึงอ่ะมึงจะเข้าหลังกูหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ไอ้เหี้ยกูตายเลย เฮ้ยแล้วใครเปิดที่อะไรเนี่ยกูตายไปแล้วกูยิงไปหนึ่งตัวแล้วมึงจะเปิดอะไร เปิดกูไม่ได้บอก
โอเคสี่พี่โอเคโอเค
จะแก่ตายอ่ะหรือไม่ก็โดนวัยรุ่นกระทืบอ่ะ
พี่แม่งโหดจัดไอมีหัวโครคมว่าเอฟซีเลยครับพี่ปลื้ม
เว้ยกูตาย
อาร์ ยู โอ เค
พี่ปื้มอายุโอเคไหมพ่อมึงอ่ะเนี่ย ไอ้เจ๊เนี่ย กูยกให้แม่คนเดียวเลย ไอ้เหี้ยแต่ดีมึงแหกตาดูกู
พี่ศรรามแม่พี่ชื่อสุนีหรอครับเหมือนขื่อหมาบ้านผมเลยไอหน้าหนังฮี
มึงจะอัดตัวกูหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ฮะ กูถาม
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ดูดู
เฮ้ยแล้วมันจะก้อนไหนวะเอาไปละ
หวันหนอ พี่หวันหนอพี่สอนรามพี่หวันหนอ
วันพ่อมึงอ่ะเฮ้ยกูตายกูตายโอ้กูตาย
พี่หวันหนอ
ตอนนี้กูเยสอีสุนีอยู่ที่พนมเปญโดนกูเยสจนฮีบาย
โอ้
เสียงหลงเลย
เลยว่า
เสียงหลงเลย
พี่หวันหนอพี่สอนราม
เออ เออ
อุ้ยอุ้ย
มึงจะได้หนึ่งมันใจกับไอ้อายุเคอะกูอยากมีกับมันอ่ะ
อายุเค
ได้ละอ่าปื้มปื้มปื้มอยู่นี่ปื้มปื้มอยู่นี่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 ปื้มอยู่นี่อยู่นี่อ่า
เขาอยากยิงอายุเคอะ เอาเลยพี่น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 ี่ หนึ่งหนึ่งไปเลยหนึ่งหนึ่งไปเลยพี่
ไปตายว่าฝั่งหนูไปตายว่าฝั่งหนู
โอเคโอเค
บอกมาขอตึงๆนะ
โอเคได้ได้พี่ได้ได้ได้
ไม่ได้แอคแค่ในคลิป
ขอตึงๆพี่เขาบอกขอตึง
ว่าให้แม่งเม็ดเดียวเลยดีกว่าวะ
นี่ ไอตอนล้ำวัน
เฮ้ยปืนแม่ง ปืนแม่งเอาหล่อดิเอ้ยเอาอีกแล้ว
เจออายุเค
เจออายุเคด้วยมึง
เมาหลอนอายุใครมันไม่ได้เก่งอะไรหรอแต่เมากูไม่
อะไรอ่ะพี่
กับเด็ก
หลอนอ่ะ
สี่นะสี่นะ
ตีแม่มึงอ่ะตีแม่มึงอ่ะ
โอเคสี่นะสี่โอเคสี่พี่
เฮ้ยกูไม่ได้พูดกูไม่ได้พูด
โอเคสี่พี่โอเคโอเค โอเคพี่สี่นะโอเคได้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 จัดให้จัดให้
ไม่เป็นไรพี่ ได้พี่จัดไปพี่
ไอ้ตายดี
โอเคจัดไปพี่ จัดไปพี่สี่นะโอเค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 ผมเข้าแล้วมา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 พี่อยู่ไหนเนี่ย
โอเคพี่
ล่วง
เอ้ยมันหนีมันหนีมันหนีหายจุกตูดเลยพี่
พี เอส สุนีกันแสงฮะ
มีการแสงพ่อมึง
โอ้ยขอโทษพี่
สี่เลยพี่เข้าสี่เลยพี่เข้าสี่เลยพี่เขาขอสี่เขาขอสี่เขาขอสี่ตัว
เข้าสี่เลยโอเคพี่เข้าสี่เข้าสี่ สี่ป้าสุนี
ฮะ
ฮะ เออเขาไปไหนเนี่ยเขาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเขาอยู่นี่
ไปดูไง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 
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
เขาวิ่งเขาวิ่งหนี
แล้วไปไหนเนี่ยเขาไปไหนเนี่ย
เออเขาไปไหนวะเขาแอบไปไหนวะเนี่ย
ล่วงหนึ่ง
เฮ้ยเอาเร็วๆเปิดจุดเปิดจุดเปิดจุด
พ่อมึงตายไอเหี้ยสุนีขาย
ว้าลากู
เฮ้ยเอาเดี๋ยวมึงจะกดตัวทำไมล่ะรักกูพ่อมึงอะ
ลากู ลากู
ต้นกำเนิด
โอ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหกูตายโคตรดีเนาะ
ลากู ลากู
โอ้ โหลากูพ่อมึงอะ
ลากู โอ้โห หวั่นเหรอพี่
ต่อยตายต่อยตาย
อุ้ยโดนหมัดต่อย โดนหมัดต่อย อุ้ย อุ้ย
กูบอกกูดู
สุนีขายฮีศรรามขายแหนม
กูบอกมึงไปแล้ว ปีให้มาได้แค่ลมอย่างเงี้ยนะมึงมา มึงมาดิ
ไอ้บิมท้อแทนว่ะ
ไปแกล้งพี่สอนรามกูวะ
มันไม่ได้เก่งตัวตีอะไรหรอกครับ กูบอกพวกมึงไปแล้วใช่ไหมว่ามันได้แค่ลุมอ่ะ ฮะกูขอทีนึง ได้ไหมกูขอให้แม่งปากไปถึงไอไอยูควยแล้วนะ
มันเตะกล้อง
มาดิ
มันเตะกล้อง
อุ้ย
เฮ้ยมันเตะกล้องมันเตะกล้องไอ้เหี้ยมันเตะกล้อง
อุ้ยพี่ปื้มเขาเตะกล้องพี่ปื้มมันถีบกล้อง
มันเตะกล้อง
อืม
อุ้ย
อุ้ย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 
เออ
มาพี่เมาเมา
ทำวะ มันเลี้ยวมันเลี้ยว ระเบิด